เวลาเรานึกถึงความขัดแย้งชายแดนเนี่ย ภาพแรกที่ขึ้นมาในหัวเลยก็คือ เออเสียงปืนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ บรรยากาศตึงเครียดทหารตรึงกำลังกัน
ใช่ค่ะ บรรยากาศมาคุเลย แต่ว่าเรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ยนะคะ มันพลิกความคาดหมายไปหมดเลย
พลิกยังไงครับ
คือแทนที่จะยิงสวนกัน กองทัพไทยกลับจัดทัวร์ค่ะ
ทัวร์เหรอครับ น่าสนใจมาก
แต่ไม่ใช่ทัวร์ธรรมดานะคะ เป็นทัวร์ที่พาคณะทูตทหารจาก สิบเจ็ด ประเทศ ไปดูของจริงกันถึงที่เลย
ซึ่งคือมันเป็นสถานการณ์ที่ล่อแหลมมากๆนะครับ ตอนนั้นไทยกำลังถูกมองในแง่ลบ เหมือนกำลังจะแพ้เกมประชาสัมพันธ์อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ เหมือนกำลังจะตกเป็นรอง
แต่การตัดสินใจครั้งนี้มันเหมือนการเทหมดหน้าตัก ที่สุดท้ายกลับพลิกเกมทั้งหมดให้ไทยกลับมาชนะอย่างเด็ดขาด
ด้วยหลักฐานแค่ชิ้นเดียวเท่านั้น
ครับผม
วันนี้เราเลยจะมาแกะรอยกันค่ะว่า ปฏิบัติการทูตที่ไม่ธรรมดานี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง หลักฐานชิ้นนั้นมันคืออะไร แล้วทำไมมหาอำนาจอย่างอังกฤษกับอเมริกา ถึงกับต้องกลับลำ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา
และที่สำคัญคือ เรื่องนี้มันจะไปสั่นคลอนระบอบการปกครองของกัมพูชาได้ยังไง
โอเคค่ะ มาเริ่มกันที่จุดตั้งต้นของเรื่องนี้กันก่อนเลย คือต้องยอมรับว่าช่วงแรกเนี่ย กัมพูชาเดินเกมได้ดีมาก
ครับ เขาเดินเกมเรื่องภาพลักษณ์ได้ดี
ใช่ค่ะ เขาพยายามสร้างภาพในเวทีโลกว่าตัวเองเป็นผู้ถูกกระทำ เป็นเหยื่อผู้บริสุทธิ์ ให้ข่าวไปทั่วโลกว่าไทยเนี่ยเป็นฝ่ายรุกราน
เป็นกลยุทธ์คลาสสิกเลยครับที่เรียกว่า playing the victim card คือการสร้างเรื่องเล่าที่เรียกความเห็นใจ ซึ่งมันมันมักจะได้ผลนะในเวทีระหว่างประเทศ
อ๋อเหรอคะ
ครับ เพราะหลาย ๆ ประเทศก็ไม่อยากจะลงลึกในรายละเอียด ขอแค่มีฝ่ายถูกฝ่ายผิดชัด ๆ ก็พร้อมจะเลือกข้างแล้ว ตอนนั้นกระแสก็เลยเริ่มเอนไปทางกัมพูชาจริง
ซึ่งก็สร้างความกังวลให้คนไทยพอสมควรเลยนะคะ ว่าเราจะกลายเป็นผู้ร้ายในสายตาชาวโลกหรือเปล่า
ๆ อืม ครับ
แต่สิ่งที่เราทำกลับเหนือความคาดหมายมาก แทนที่จะตั้งโต๊ะแถลงข่าวสู้กันไปมา ซึ่งสุดท้ายก็อาจจะไม่มีใครเชื่อใคร
ใช่ครับ
กองทัพไทยเลือกวิธีที่เสี่ยงกว่า แต่ตรงไปตรงมาที่สุด
ทูตไปดูเองเลย
ใช่เลยค่ะ เชิญทูตทหารจาก สิบเจ็ด ประเทศ ซึ่งไม่ใช่แค่ชาติอาเซียนนะคะ แต่มีมหาอำนาจอย่างสหรัฐด้วย ให้ไปดูด้วยตาตัวเองเลยที่จังหวัดสระแก้ว
ในขณะเดียวกันกระทรวงการต่างประเทศก็เล่นบทประสานเสียง เรียกประชุมทูตจาก ห้าสิบเก้า ประเทศ เข้ามาฟังคำชี้แจงพร้อมกัน
โห พร้อมกันเลย
ครับ นี่คือการเดินเกมที่เรียกว่า radical transparency หรือความโปร่งใสเต็มขั้น คือเราพูดเลยว่าเราไม่มีอะไรต้องปิดบัง ถ้าไม่เชื่อคำพูดเรา งั้นก็มาดูหลักฐานด้วยตาของคุณเองเลย
ดิฉันว่ามันเป็นการตัดสินใจที่กล้าหาญมากนะ เพราะถ้าไปถึงแล้วไม่มีอะไรเด็ด ๆ ให้เขาดู
ก็เสียหน้าเลย
ใช่ค่ะ หรือหลักฐานมันไม่แน่นพอไทยอาจจะเสียหน้ายิ่งกว่าเดิมอีก เหมือนจัดฉากแล้วโป๊แตก
ถูกต้องครับ มันคือการเดิมพันด้วยความน่าเชื่อถือของประเทศเลย แต่ในทางกลับกัน ถ้าเรามั่นใจในความจริง การเปิดให้บุคคลที่ สาม ที่เป็นกลาง แล้วก็มีความเชี่ยวชาญโดยตรง เข้ามาพิสูจน์เนี่ย
อืม
คือวิธีทำลายเรื่องโกหกของอีกฝ่ายได้ดีที่สุดแล้วครับ
เพราะมันไม่ใช่คำพูดของเราอีกต่อไป
ใช่ครับ แต่มันเป็นสิ่งที่ผู้สังเกตการระดับโลกได้เห็นด้วยตาตัวเอง ซึ่งมีน้ำหนักมากกว่าคำแถลงการใด ๆ ทั้งสิ้น
แล้วสิ่งที่คณะทูตทหารได้ไปเห็นวันนั้น มันก็เปลี่ยนทุกอย่างจริง ๆ ค่ะ
เขาไปเจออะไรครับ
ไม่ใช่แค่การพาไปดูหลุมระเบิดเปล่าๆนะคะ แต่เป็นภาพที่ทหารไทยกำลังกู้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคล พี เอ็ม เอ็น ทู ขึ้นมาจากดินแบบสดๆร้อนๆเลย
โห พี เอ็ม ทู ซึ่งเจ้า พี เอ็ม ทู เนี่ยสำหรับคนทั่วไปอาจจะฟังดูเป็นแค่ชื่อรหัส
ใช่ค่ะ
แต่สำหรับทูตทหารที่ไปวันนั้น แค่ชื่อนี้กับสภาพที่เห็นก็บอกอะไรได้เยอะมากแล้วครับ พี เอ็ม ทู คือทุ่นระเบิดดักบุคคลแบบมาตรฐานที่กองทัพทั่วโลกใช้กัน ไม่ใช่ของที่หาได้ตามตลาดมืดชายแดนง่าย ๆ
แล้วสภาพของมันล่ะคะ ที่ว่าบอกอะไรได้เยอะ
จากข้อมูลคือสภาพมันใหม่มากครับ
ใหม่เลยเหรอคะ
ใหม่เอี่ยมเหมือนเพิ่งออกจากกล่องเลย ตัวทุ่นระเบิดไม่มีสนิมแม้แต่น้อย ดินที่เพิ่งขุดขึ้นมาก็ยังร่วนซุยอยู่เลย
อ๋อ
ซึ่งมันฟ้องชัดเจนว่าไอ้ระเบิดลูกนี้เพิ่งถูกเอามาฝังได้ไม่นานแน่
เข้าใจแล้ว คือถ้ามันเป็นระเบิดเก่าที่ตกค้างมาจากยุคสงครามเย็นเมื่อ สามถึงสี่สิบ ปีก่อนจริง อย่างที่กัมพูชากล่าวอ้าง สภาพมันต้องไม่ใช่อย่างนี้
ๆ ไม่มีทางเลยครับ ระเบิดที่ฝังดินมาหลายสิบปี มันต้องผุพัง มีสนิมเกาะกิน หรือจมลึกลงไปในชั้นดินแล้ว
แต่นี่คือใหม่กริบ
สภาพเหมือนเพิ่งเบิกออกมาจากคลังแสงเมื่อวานแล้วเอามาฝังเลย แล้วต้องไม่ลืมว่าคนที่ไปดูคือทูตทหาร
อ๋อ ใช่ จริงด้วย
พวกเขาคือทหารอาชีพ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านยุทโธปกรณ์ แค่เหลือบมองก็รู้ทันทีว่านี่คือของใหม่ และมันเป็นยุทโธปกรณ์ทางทหารที่ต้องมีการทำเรื่องเบิกจ่ายจากคลังแสงของกองทัพอย่างเป็นระบบเท่านั้น
โหเขาฟังแบบนี้แล้วมันเหมือนจิ๊กซอว์ที่ลงล็อกเลยนะคะ คือหลักฐานมันมัดตัวเองแน่นจนเถียงไม่ออกเลยว่านี่ไม่ใช่ของเก่าแน่ๆ
ครับ
และไม่ใช่ฝีมือชาวบ้าน แต่เป็นการปฏิบัติการของทหารอย่างแน่นอน
ใช่ครับ คำกล่าวอ้างของฝั่งกัมพูชาที่บอกว่าเป็นระเบิดเก่าที่ชาวบ้านไปขุดมาฝังใหม่ ก็เลยกลายเป็นเรื่องตลกไปเลยในทันที
กลายเป็นเรื่องโกหกไปเลย
มันคือหลักฐานคาตาที่ปฏิเสธไม่ได้หรือ irrefutable evidence มันทำลายความน่าเชื่อถือของเรื่องเล่าที่กัมพูชาพยายามสร้างมาทั้งหมดในพริบตาเดียวเลยครับ จากผู้ถูกกระทำกลายเป็นผู้ที่โกหกต่อประชาคมโลกทันที
แล้วพอความจริงมันประจักษ์แบบนี้ ผลที่ตามมามันเหมือนโดมิโนเลยค่ะ
ครับ
ปฏิกิริยาจากนานาชาติเปลี่ยนไปเร็วมาก อย่างญี่ปุ่นที่ปกติจะวางตัวเป็นกลางมากๆ ไม่ค่อยอยากมีเรื่องกับใคร
อืม ครับ
ก็ถึงกับต้องรับเรื่องร้องเรียนจากไทยอย่างเป็นทางการเลยว่า การกระทำของกัมพูชาเป็นการละเมิดกฎกติการะหว่างประเทศอย่างร้ายแรง
แต่ที่น่าสนใจกว่าคือการกลับลำของมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา
เรื่องนี้พีคมากค่ะ คือตอนแรกมีข่าวว่าฝ่ายบริหารของโดนัลด์ทรัมป์ถึงกับขู่จะใช้มาตรการทางภาษี เพื่อกดดันให้ไทยยอมยอมกัมพูชาไปซะ
อ๋อ ตอนแรกจะกดดันไทย
ใช่ค่ะ แต่พอทูตทหารของตัวเองกลับไปรายงานพร้อมหลักฐานภาพถ่ายทุ่นระเบิดลูกนั้นท่าทีเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย
ทำไมถึงเปลี่ยนไปขนาดนั้นล่ะครับ
เพราะอเมริการู้ทันทีว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ข้อพิพาทชายแดนธรรมดาแล้ว
ครับ
ถ้าหลักฐานชัดขนาดนี้ว่ากัมพูชาลอบส่งทหารมาวางระเบิดในดินแดนเพื่อนบ้าน แล้วอเมริกายังไปเข้าข้างกัมพูชาอีก มันก็เท่ากับว่าอเมริกากำลังสนับสนุนผู้ก่อการร้าย
อ๋อ ซึ่งเป็นเรื่องที่ยอมไม่ได้
ยอมไม่ได้เด็ดขาด ภาพลักษณ์เสียหายย่อยยับแน่ กลายเป็นว่าตอนนี้อเมริกาหันมาสนับสนุนท่าทีของไทยเต็มที่ยิ่งกว่าเดิมเสียอีก
แต่ถ้ามองในเกมการทูตที่ลึกไปกว่านั้น ตัวละครที่น่าจับตามองและอาจจะน่ากลัวที่สุดสำหรับระบบฮุนเซนในเรื่องนี้ ไม่ใช่สหรัฐแต่เป็นอังกฤษครับ
อังกฤษเหรอคะ
ครับ การที่รัฐมนตรีต่างประเทศของอังกฤษลงทุนต่อสายตรงมายังฝั่งไทยด้วยตัวเอง ถือเป็นสัญญาณอันตรายระดับสูงสุดเลย
น่าแปลกใจนะคะที่ว่าเป็นอังกฤษ คือถ้าพูดถึงอำนาจในการคว่ำบาตรเรามักจะนึกถึงอเมริกาก่อนเสมอ อังกฤษมีเครื่องมืออะไรที่พิเศษกว่าหรอคะ
เขามีเครื่องมือที่ตรงจุดกว่าครับ อังกฤษโดยเฉพาะกรุงลอนดอนเป็นหนึ่งในศูนย์กลางทางการเงินที่ใหญ่ที่สุดของโลก
อืม
และพวกเขามีความเชี่ยวชาญ มีข้อมูลเชิงลึก และมีประวัติในการจัดการกับสิ่งที่ระบอบฮุนเซนกลัวที่สุด นั่นก็คือเงินสกปรกหรือ Dirty Money ครับ
อ๋อ เหมือนกับที่เราเคยได้ยินข่าวว่าทางการอังกฤษเคยดำเนินการยึดทรัพย์สิน อายัดตึกหรูในลอนดอนที่เป็นของคนใกล้ชิดในระบอบฮุนเซนใช่ไหมคะ
ประเด็นนั้นเลยครับ และไม่ใช่แค่นั้น ตอนนี้อังกฤษกำลังอยู่ในช่วงของการกวาดล้างเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติครั้งใหญ่ โดยเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ การพนันออนไลน์ การฟอกเงิน
ซึ่งก็มีฐานอยู่ในกัมพูชา
ใช่ครับ แหล่งข้อมูลหลายแห่งชี้ตรงกันว่า มีฐานที่มั่นสำคัญอยู่ในกัมพูชา ดังนั้นการที่อังกฤษเห็นพฤติกรรมก้าวร้าวของกัมพูชาในครั้งนี้ มันเหมือนเป็นการยืนยันข้อมูลในบัญชีดำที่ตัวเองมีอยู่แล้ว
เหมือนกับว่าหลักฐานเรื่องทุ่นระเบิดที่ไทยนำเสนอมันไปเชื่อมโยงกับภาพใหญ่ที่อังกฤษกำลังจับตาดูอยู่พอดี
ถูกต้องครับ
ว่าระบบนี้ไม่ได้สร้างปัญหาแค่ในภูมิภาค แต่ยังเป็นแหล่งบ่มเพาะอาชญากรรมที่ส่งผลกระทบไปถึงพลเมืองของเขาด้วย
ใช่ครับ มันจึงไม่ใช่แค่เรื่องความมั่นคงชายแดนอีกต่อไป แต่เป็นการเล็งเป้าไปที่ท่อนน้ำเลี้ยงทางการเงิน ที่หล่อเลี้ยงระบอบนี้อยู่โดยตรง ซึ่งนี่คือจุดตายของระบอบฮุนเซนเลย
ซึ่งการที่ท่อนน้ำเลี้ยงกำลังจะถูกตัดเนี่ยแหละค่ะ ที่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบของระบอบนี้ได้เลย
ครับ
จากข้อมูลที่เรามีโครงสร้างอำนาจของระบอบฮุนเซนเนี่ย มันไม่ได้อยู่ได้ด้วยอุดมการณ์หรือความนิยมจากประชาชนเป็นหลัก
แต่อยู่ได้ด้วยเงิน
ใช่ค่ะ มันค้ำจุนอยู่ได้ด้วยเงิน โดยเฉพาะเงินนอกระบบ เงินสกปรก ที่นำไปแจกจ่ายให้นายพลขุนศึกเพื่อซื้อความภักดี
เป็นโครงสร้างแบบอุปถัมภ์ที่ใช้ผลประโยชน์เป็นตัวยึดโยง เมื่อไหร่ที่สายป่านเรื่องเงินขาด ความภักดีก็พร้อมจะสั่นคลอนได้ทันที
ในขณะที่คนใหญ่คนโตอยู่กันแบบนี้ แต่สถานการณ์ของประชาชนทั่วไปในกัมพูชาตอนนี้กลับสวนทางอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ
เป็นยังไงครับ
มีรายงานว่าคนตกงานนับล้านคน ข้าวของเครื่องใช้ก็แพงขึ้นเรื่อยๆ แล้วที่สำคัญคือ มีความโกรธแค้นรัฐบาลสะสมอยู่ลึกๆ ที่แก้ปัญหาปากท้องไม่ได้ แถมยังพาประเทศไปสร้างความขัดแย้งกับเพื่อนบ้านอีก
ถ้าเราเอาปัจจัยทั้งหมดมาประกอบกัน มันอาจจะนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่า สมการล่มสลายได้เลยนะครับ
สมการล่มสลาย
ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ตัวแปรที่ หนึ่ง คือปัจจัยภายนอก เมื่ออังกฤษและพันธมิตรตะวันตก เริ่มใช้มาตรการคว่ำบาตรทางการเงินอย่างจริงจัง ท่อนนำเลี้ยงที่เคยไหลเข้ามาอย่างสะดวกก็จะถูกตัดขาด
พอไม่มีเงินจ่าย
ก็จะมาถึงตัวแปรที่ สอง คือปัจจัยภายในครับ เมื่อไม่มีเงินไปแจกจ่ายให้ลูกน้องเหมือนเดิม กลุ่มอำนาจต่างๆ ที่เคยภักดีเพราะเงินก็จะเริ่มแตกคอ เริ่มต่อสู้แย่งชิงอำนาจกันเอง
ความเป็นเอกภาพก็จะหายไป
ใช่ครับ กลายเป็นความขัดแย้งภายในที่ปะทุขึ้นมา
และตัวแปรสุดท้ายก็คือประชาชนที่ทนไม่ไหวแล้ว
ใช่ครับ เมื่อประชาชนเห็นว่าผู้นำอ่อนแอ พวกพ้องก็เริ่มทะเลาะกันเอง ในขณะที่ตัวเองลำบากแสนสาหัส ความโกรธแค้นที่สะสมมานานอาจจะถึงจุดระเบิด
กลายเป็นแรงขับเคลื่อนจากข้างล่าง
เมื่อทั้ง สาม ปัจจัยนี้คือแรงกดดันจากภายนอก ความขัดแย้งภายในของชนชั้นนำและแรงขับจากประชาชน เกิดขึ้นพร้อมกัน มันก็มีโอกาสสูงมากที่จะนำไปสู่ภาวะสงครามกลางเมืองได้เลย
แล้วพันธมิตรที่เหนียวแน่นอย่างจีนล่ะคะ จะไม่ยื่นมือเข้ามาช่วยหรอ
มีการวิเคราะห์ที่น่าสนใจว่า จีนในยุคนี้มองตัวเองเป็นพ่อค้ามากกว่าเป็นพี่ใหญ่ครับ คือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของจีนตั้งอยู่บนผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจเป็นหลัก
อ๋อ
ถ้าเขาเห็นว่าเรือที่ชื่อระบอบฮุนเซนกำลังจะล่ม และการเข้าไปช่วยนั้นไม่คุ้มค่ากับการลงทุน จีนก็อาจจะเลือกที่จะไม่ช่วย
หรืออาจจะถึงขั้น
อาจจะถึงขั้นถีบหัวส่ง เพื่อไปสร้างสัมพันธ์กับผู้มีอำนาจใหม่ที่ดูมีเสถียรภาพมากกว่าก็ได้ครับ
โห ฟังดูแล้วเป็นสถานการณ์ที่เปราะบางมากจริง ๆ นะคะ พอมองย้อนกลับมาที่ฝั่งไทยแล้วเหมือนเป็นหนังคนละม้วนเลย พอฟังทั้งหมดนี้แล้วดิฉันว่าเราสรุปชัยชนะของไทยในครั้งนี้ได้เป็น สาม มิติใหญ่ ๆ ที่ชัดเจนมากเลยนะ
น่าสนใจครับ มิติแรกคืออะไรครับ
มิติแรกดิฉันเรียกว่าชนะด้วยความจริงค่ะ เราไม่ได้สู้ด้วยวาทกรรม แต่เราใช้หลักฐานที่จับต้องได้ปฏิเสธไม่ได้ อย่างทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง ลูกนั้น ไปหักล้างคำโกหกของอีกฝ่ายทำให้ข้อแก้ตัวทั้งหมดของกัมพูชาฟังไม่ขึ้นเลย
จนกลายเป็นเหมือนเด็กเลี้ยงแกะในสายตาชาวโลกไปเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งการใช้ความจริงนำหน้าก็ปูทางไปสู่ชัยชนะในมิติที่ สอง
ก็คือชนะด้วยพันธมิตร
ดึงมหาอำนาจอย่างอังกฤษและอเมริกาเข้ามาอยู่ข้างเราได้อย่างเต็มตัว
ไม่ใช่แค่เห็นใจ แต่เป็นการเข้ามาปกป้องผลประโยชน์ร่วมกันเลย
ทั้งในมิติความมั่นคงและมิติทางการเงินด้วย และชัยชนะที่อาจจะสำคัญที่สุดก็คือมิติที่ สาม ค่ะ
ครับ
คือชนะในระยะยาว การที่เราไม่ได้ตอบโต้ด้วยกำลัง แต่ใช้การทูตและกฎหมายระหว่างประเทศไปตัดท่อน้ำเลี้ยงทางการเงินของอีกฝ่าย มันคือการทำลายรากฐานของระบอบนั้นโดยตรง
ครับ เงินสกปรกที่เคยใช้ซื้อความจงรักภักดีกำลังจะหมดไป
นี่อาจจะเป็นเหมือนโดมิโนตัวแรกที่จะล้มต่อไปเรื่อยๆ จนระบอบนั้นล่มสลายลงจากภายในตัวเอง โดยที่เราไม่ต้องเสียเลือดเนื้อเลย
เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ให้บทเรียนที่สำคัญมากเลยนะครับว่า ในโลกยุคใหม่ ความน่าเชื่อถือหรือ credibility นั้น อาจจะมีค่ามากกว่ากำลังทหารซะอีก
อืม จริงด้วยค่ะ
การทำงานอย่างมืออาชีพ โปร่งใส และกล้าที่จะเปิดเผยความจริงของฝ่ายไทยทำให้เราสามารถพลิกสถานการณ์จากรับเป็นรุก และได้รับชัยชนะอย่างสง่างาม
และที่สำคัญคือมันได้ยกระดับภาพลักษณ์ของประเทศไทยในฐานะผู้นำที่มีวุฒิภาวะในภูมิภาคนี้ด้วย
ใช่เลยครับ
สรุปอีกครั้งนะคะ เรื่องราวทั้งหมดนี้แสดงให้เราเห็นพลังของความจริง ว่าการนำเสนอความจริงอย่างกล้าหาญและโปร่งใสไม่เพียงแต่จะสามารถพลิกสถานการณ์ที่กำลังเสียเปรียบให้กลับมาได้เปรียบ
อืม
แต่มันยังสามารถสร้างแรงกระเพื่อมที่ไปไกลและลึกซึ้งกว่าที่เราคาดคิดไว้มาก จากเรื่องระเบิดลูกเดียวที่ชายแดนอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอำนาจทั้งประเทศได้เลย
ซึ่งมันก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าสนใจให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับว่า ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารเชื่อมถึงกันทั่วโลก และไปได้ไกลอย่างรวดเร็วขนาดนี้ เมื่ออำนาจของระบอบใดระบอบหนึ่ง ถูกสร้างขึ้นบนฐานของเรื่องเล่า ที่สามารถพังทลายลงได้ด้วยข้อเท็จจริงเพียงชิ้นเดียว
อำนาจนั้นแท้จริงแล้วมันเปราะบางมากแค่ไหน
ก็จบไปแล้วครับสำหรับในหาข่าวในวันนี้ ท่านใดคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นแชร์มุมมองกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่กับพวกเราหูฟังข่าวครับ